ดีครับ พี่น้อง พี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวสวนทุเรียน วันนี้ผม วันที่ 16 ธันวาครับ ปี 66 ให้มาดูวิธีทำทุเรียนให้มีดอกครับ มีดอกแบบนี้ครับ ทุเรียนผมดอกเยอะมากครับอันนี้เราก็ กำลัง ทุเรียนอันนี้อายุ 6 ปีครับ 6 ปีกว่าๆ ปีนี้เอาลูกปีที่2ครับ ปีที่แล้วลูกปีแรกได้ประมาณ3ลูกครับ ปีนี้เต็มที่ครับ ลูกเต็มที่ครับ ต้นเดือนสิงหาผมจะทำใบครับทำใบโดยการ ตอนแรกผมก็เอา ยิปซัมหว่าน พอหว่านเสร็จประมาณ1อาทิตย์ผมก็เอาปุ๋ยสูตร 15-0-0 ผสมสูตรเสมอ 16-16-16 แล้วก็ผสมอินทรีย์เคมีครับ อินทรีย์เคมีนี่ผมใส่6ส่วน สูตรเสมอใส่3สูตร 15-0 ใส่2นี่ ผมก็หว่านแล้วก็รดน้ำ ช่วยในการปรับสภาพดิน แล้วก็ผมก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็ทำใบครับทำใบ ทั่วไปครับ ทำใบ2รอบ พอใบเพสลาดช่วงต้นเดือนตุลาวันที่2ตุลาผมก็ใช้ สารแพคโคฉีดโดยผมยังไม่เคยฉีดครับ ปีนี้ผมลองฉีดดูครับ300มิลลิลิตรต่อน้ำ200ลิตรครับ ผมลองฉีดดูวันที่2ตุลาคม66ฉีดสารไป พอฉีดเสร็จได้ประมาณ3วัน4วันนี้นะครับฝนตกใส่ผมคิดว่าคงจะไม่ได้แล้วครับเพราะฝนตกใส่ผมก็เลยจะไม่ฉีดผมเลยจะปล่อยธรรมชาติ ผมก็สะสมอาหารมาเรื่อยครับสะสมอาหารก็ใช้ปุ๋ยน้ำสูตร20ไม่ใช่4 24 26ครับแล้วก็พวก ซิงค์พวกกรดอะมิโน แคลเซียมโบรอนแล้วก็พวกยาเพี้ยยาเชื้อราฉีดผสมกันครับ ฉีด7วันฉีดครั้ง7วันฉีดครั้งฉีดมาเรื่อยครับจนถึง วันที่20หรือ21พฤศจิกา เห็นใบมันเขียวมันตั้งครับผมก็เลย รดน้ำครับนี่ยอดนี่เขาเอาออกครับมันไม่มีประโยชน์ครับ รดน้ำ7วัน7วันเห็นใบมันโศกผมก็เลย ปล่อยน้ำประมาณ10นาทีครับ10นาทีเพื่อช่วยกระตุ้นตาดอกครับ กระตุ้นตาดอก ต้นตาดอก พอปล่อยน้ำผมก็ฉีดเปิดตาดอกครับ เปิดตาดอก ฉีดเปิดตาดอก5 วันฉีดครั้งฉีด3 ครั้งครับ ฉีด3 ครั้งก็ ตาดอกก็เริ่มออก ตาปลาเริ่มออกผมก็ฉีด พอตาปลาออกผมก็ทุงน้ำ30 นาทีครับ อันนี้เลาะต้นแล้วเอาออกเลยครับเลาะกิ่ง ต้องเอาไว้ครับ เปิดตาดอก5 วันครั้งผมเปิด3 ครั้งผมก็เลย ออกมาเนี่ยครับเป็นแบบนี้ครับ พี่น้องชาวสวนทุเรียนครับ ออกเยอะออกช่วงนี้ก็จะได้ มีลูกผมว่ามีลูกประมาณเดือนนึงครับ ดอกเยอะครับ เหยียดตีนหนูครับเรียกเหยียดตีนหนูจะเป็นมะเขือพวงเล็กแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะแต่งดอกครับ ต้นเล็กๆก็มีดอกครับอายุ3 ปีกว่า3 ปีครึ่งครับ มีดอกครับ ถ้าพี่น้องคนไหนที่ ปลูกทุเรียนทำทุเรียนก็เอาเป็นแบบอย่างก็ได้ครับ ดอกเยอะมากครับสูตรนี้ครับแล้วทุเรียนแล้วก็บำรุงดอกครับฉีด ปุ๋ยสูตร13 13แล้วก็พวกแคลเซียมโบรอนแล้วก็ กรดอะมิโนครับแล้วก็ยาเพลี้ยไฟยาเย็นนะครับ พวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆไรแดงครับ ผ่าดอกได้ครับ ถ้าฉีดไทออยล์นี่ห้ามผสมยาจับใบนะครับ ฉีดไป ทำทุเรียนให้ออกดอก ทำไม่ยาก ต่อไปดูแลทำไงให้ลูก กิ่งนี้เราจะเอากี่ลูกแล้วเราก็แต่งมากิ่งนี้ผมว่า1 2 3 ลูก4 ลูก ประมาณ4 ลูกเราต้องแต่งดอกให้ เดี๋ยวเป็น มะเขือพวงก็ค่อยแต่งครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนทุกคนครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องป๋าหงบคนทำสวน อันนี้ดอกมันไม่ได้เอาออกครับ แต่งดอกแต่งอะไรไป มาให้ดูดอกทุเรียนดอกเยอะมากครับตอนนี้ผมว่าจะไว้สัก60 ถึง 70 ลูกครับเพราะต้นใหญ่ครับ กิ่งนี้กิ่งละ4 ลูก4 ลูก4 ลูกครับ กิ่งใหญ่4-5 ลูกก็ได้อยู่ครับ ถ้ามันติดนะครับ ก็เป็นกำลังใจพี่น้องชาวสวนทุเรียนทุกคนนะครับ ดูมันออกตามใบเอาออกเลยครับเนี่ย กิ่งแขนงเล็กๆเพราะอะไรถึงออกก่อนเพราะพวกกิ่งนี่มันเราฉีดสะสมอาหารทางใบ มันจะดึงจากใบไปก่อนครับ ถ้าเราฉีด ท้องกิ่งเนี่ย อาหารจะสมท้องกิ่งเต็มที่มันออกดอกพร้อมกันครับนี่ตัวนี้ผมออกฉีดเต็มที่เลยครับ อันนี้เราแนะนำ สิ่งที่ดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับติดตามช่องป๋าหงบคนทำสวนสวนทุเรียนป๋าหงบเสิงสางโคราชนะครับสวัสดีครับ